กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่สถาปนิก 68 งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ครั้งที่ 37 ณ Impact เมืองทองธานี ซึ่งปีนี้ภายใต้แนวคิดทบทวนทิศทาง Past Present Perfect นำอดีตปัจจุบันและอนาคตมาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดยในงานตลอด 6 วันนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าชมกว่า 325,000 คน มาร่วมสัมผัสนวัตกรรมจากผู้ประกอบการกว่า 1,000 แบรนด์ จากทั้งไทยและต่างประเทศ บนพื้นที่จัดงานกว่า 75,000 ตารางเมตร ครบครันทั้งนิทรรศการ การเสวนา เวิร์กช็อป และนวัตกรรมเพื่อการออกแบบก่อสร้างระดับโลก พบกับ 5 โซนสำคัญอัดแน่นทุกแรงบันดาลใจตั้งแต่นิทรรศการทบทวนทิศทาง เวทีสัมมนาสถาปนิกไทยและต่างชาติ ไปจนถึง ASA Classroom Workshop สุดพิเศษครับ รวมพลสุดยอดนวัตกรรมระดับโลกจาก SCG Taiwan Excellence Pavilion ไปจนถึง Selected Product จากนานาชาติ พร้อมกับพื้นที่ Renovation Lab ซึ่งเป็นการตอบโจทย์สาย Renovate สร้างแรงบันดาลใจให้กับวงการออกแบบอีกด้วย พลาดไม่ได้ครับ โปรโมชั่นพิเศษเอาใจคนรักบ้านจาก SCG และแบรนด์ชั้นนำพร้อมดีลสุดพิเศษและเวิร์กช็อปสร้างสรรค์อีกมากมาย เติมเต็มประสบการณ์ที่แตกต่างครับกับ 6 Thematic Pavilion สุดล้ำที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง งานสถาปนิก 68 นะครับ เปิดให้เข้าชมแล้ววันนี้จนถึง 4 พฤษภาคมที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี